สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์อิโมจินะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม แบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอมาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกที่จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็มาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็เพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าแรกนะครับ ก็จะมีประกาศอยู่กลางจอแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคอยสังเกตและอ่านด้วยนะครับ ก็เป็นประกาศ อ่าสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ บางครั้งก็จะเป็นการลดราคาของบางบริการด้วยนะครับ หากใครไม่อ่านนะครับ ก็อาจจะพลาดโอกาสไปได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือของในเว็บไซต์นะครับ ที่เรามีเหลืออยู่นะครับ ที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็น บริการอของทางเว็บไซต์นะครับ ที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มไลค์นะครับ ให้เรามาเลือก เฟซบุ๊กนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เราเลือกเป็น ไลค์โพสต์อิโมจินะครับและในส่วนของบริการนะครับ ก็เพื่อนเลือกอิโมจิที่ต้องการได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นหัวใจแล้วกันนะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์หรือรูปที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ หากยังจะไม่สามารถเพิ่มไลค์ได้นะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์แล้วมาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ หนึ่งร้อย ไลค์อิโมจิก็อยู่แค่ สิบสอง บาทเองนะ มันก็ถูกมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าแสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ของบริการนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อด้วยนะครับ จากด้านหน้านี้ครับ ปริมาณนะครับ ค่าบริการนะครับ แล้วก็ยอดที่เหลืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีบริการที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้ใช้ไปนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นสถานะบอกนะครับ ก็ตอนนี้ในช่วงอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ในช่วงเราดำเนินการนี้นะผมก็จะมาอธิบายวิธีการเติมเงินแล้วก็บริการอื่นด้วยนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ให้เรามาเลือกที่ด้านซ้ายนี้นะครับ เติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราพิมพ์จำนวนเงินลงไปนะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ หากเราทำการโอนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเลขธนาคารให้นะครับ แล้วเราก็ลงรูปสลิปลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ True Money Wallet นะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินผ่าน True Money Wallet นะครับ อ่างเปา Wallet นะครับ ก็ทำการสร้างซองอ่างเปาแล้วก็ส่งต่อให้แอดมินนะครับ คริปโตนะครับ ก็จะมีเรื่องสี่สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะ อ่า บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ บี ที เอช นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือจะเป็น Perfect นั้น Money นะก็จะเป็นของ ยู เอส ดี นะครับ สามารถเติมเงินกันเข้ามาได้นะครับ ผ่านเหรียญคริปโตนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์ในโทรศัพท์นะครับ ให้เรานะครับ ก็จะเป็นทาง Google Play หรือ Android นะครับ ส่วน Apple ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการของในเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถ search ค้นหานะครับคำที่ต้องการได้เลยครับ หากต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถคลิกได้นะครับ ดูนะครับว่ามีบริการอะไรบ้าง แล้วก็มีคำอธิบายของแต่ละบริการอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ ในแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้นะครับ เอาลิงก์นี้ส่งให้คนต่อคนอื่นต่อไปนะครับ หากคนอื่นนะครับ ได้กดลิงก์เราและสมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะได้อัตราค่าบริการแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่ามีคนเข้าดูเท่าไหร่การสมัครมาเท่าไหร่นะครับ มีรายได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่ยังเหลือที่เรายังไม่ได้เบิกมีเท่าไหร่นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าหลักนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะ ก็จะมีให้เราเลือกถึงสองช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไปได้เลยนะครับ หรือจะเป็นทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถได้ติดต่อแอดมินได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ แล้วก็มีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับนำรหัสนี้มาใส่นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับ ที่ต้องการจะติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปก็ได้นะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตัวนะครับ ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับ ว่าบริการที่เราสั่งซื้อไปขึ้นแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ยอดถูกใจของเราขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีโมจินะครับ หัวใจที่เราเลือกไปนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่ต้องการนะครับ เพิ่มอีโมจิแบบนี้นะครับ ที่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ